ข้อนี้จากรูปแบบที่กำหนดให้ต่อไปนี้ให้เติมจำนวนเต็มอีก3จำนวนตามลำดับ เราต้องมาดูทีละ ข้อละคราวนี้มีอยู่6ข้อ วิธีการดูเนี่ย เราดูความสัมพันธ์ของมันว่ามันลดลงทีละเท่าไหร่หรือเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เริ่มจากข้อแรกก่อนลบ8ไปลบ6เนี่ย ค่ามันมากขึ้นหรือน้อยลง ค่ามันมากขึ้นใช่เพราะว่ามันเป็นเลขลบ เครื่องหมายลบแต่ตัวเลขน้อยลงแสดงว่ามีค่ามากขึ้นจำแผนภาพจำนวนเต็มได้ไหม อยู่ไหนล่ะ จำนวนเต็มที่เราเขียนไว้คราวแรกอะ เลขลบ เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนเอ่ย โอเค พอเรารู้ว่าไอเนี่ยมันมีค่ามากขึ้นถูกไหมมากขึ้นที่เท่าไหร่ล่ะลบ8ลบ7ลบ6มากขึ้นทีละ2บวก2บวก2มากขึ้นอีก2ใช่ไหมลบ5ลบ4พอดีเลยบวกขึ้นทีละ2ลบ4เสร็จเป็นไรลบ3ลบ2เพราะฉะนั้นตอบลบ2และ1ลบ1 0 0จาก0เนี่ย เพิ่มขึ้นแสดงว่าเลขต้องมากขึ้นกลายเป็น1 2เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ2 0 2ส่วนข้อนี้เหมือนกันเลขลบ เป็นเครื่องหมายลบแต่เลขอะน้อยลงแสดงว่าจำนวนนี้มีค่ามากขึ้นแต่ถ้ามากขึ้นทีละเท่าไหร่เราลองมานับดูลบ7ลบ6ลบ5ลบ4มากขึ้นทีละ3มันคือการบวก3ลบ4ก็เป็นลบ3ลบ2ลบ1บวก3ลบ1เนี่ยนับขึ้นเป็น0 1 2งงไหม จากลบ1นะเราบวกเพิ่ม1กลายเป็น0บวกเพิ่มอีก1กลายเป็น1บวกเพิ่มอีก1กลายเป็น2เนี่ยตรงเนี้ย จากลบ1กลายเป็น2มันจะเป็น0 1 2พอเพิ่มทีละ3 แล้วเพิ่มอีก3ล่ะ3 4 5 5เพิ่มอีก3 5บวก3เป็น8โอเค ข้อนี้ เลขน้อยลงแต่เป็นจำนวนเต็มบวกแสดงว่าค่าน้อยลง มันน้อยลงเห็นป่ะ4 2 0มันน้อยลงน้อยลงทีละเท่าไหร่4 3 2น้อยลงทีละ2ลบ2 4ลบ2เหลือ2 2ลบ2เหลือ0โอเคไหม แล้ว0ลบ2ล่ะ ตอนนี้ไม่มีเงินเลยแล้วอยู่ดีๆเราก็ต้องเสียเงินอีก2บาทไปเป็นหนี้เขาก็เลยกลายเป็นลบ2ติดลบอยู่เนี่ยมีเงินติดลบ แล้วพอลบอีก2ล่ะ จาก2ก็กลายเป็น4แล้วลบอีกล่ะจาก4ก็กลายเป็น6ถูกป่ะลบ2ลบ4ลบ6ทีนี้ข้อต่อไป15 10 5เห็นไหมตัวเลขลดลงทีละ5ลดลงทีละ5ลดลงทีละ5ลดอีกเป็น0ทีนี้พอลดลงกลายเป็นเลขลบและเป็นลบ5ลบ5ลบเพิ่มอีก5เป็นลบ6ลบ7ลบ8ลบ9ลบ10ลบ10โอเค0ลบ5ลบ10ต่อข้อ5นะ ขึ้นต้นด้วย6ถัดมาเป็น2ถามว่ามันลดลงหรือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ข้อนี้ลดลงถูกไหม เพราะ6จาก6ลดลงเหลือ2แสดงว่าลดลงเท่าไหร่ ลดลง4แล้วจาก2ลดลง ลดเหลือลบ2ลดลงเท่าไหร่2เป็น1 0ลบ1แล้วก็ลบ2โอเคลด4เหมือนกัน แล้วจากลบ2ล่ะ ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6กลายเป็นลบ6ลบ7ลบ8ลบ9ลบ10ลบ11ลบ12ลบ13ลบ14นี่คือลดลงทีละ4ต่อมาข้อ6ข้อสุดท้ายแล้วของแบบฝึกหัดนี้ ลบ9ลบ4 1เซตเนี้ยตัวเลขเพิ่มขึ้นหรือลดลง มันเป็นจำนวนเต็มลบ แต่มันมีค่ามากขึ้น ใช่ปะ มีค่ามากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ ลบ9เป็นลบ8ลบ7ลบ6ลบ5ลบ4ลดลง5 เอ้ยเพิ่มขึ้นสิเพิ่มขึ้น5แล้วจากลบ4เพิ่มขึ้นเป็น1ลบ3ลบ2ลบ1 0 1เพิ่ม5เหมือนกัน เพิ่มขึ้นทีละ1ไงลบ4เป็นลบ3เพิ่มขึ้น1ลบ3เป็นลบ2เพิ่มขึ้นอีก1ลบ2ก็เป็นลบ1เพิ่มขึ้นอีก1แล้วลบ1เพิ่มอีก1ก็เป็น0เพิ่มอีก1ก็เป็น1โอเคไหม จากลบ4เป็น1เนี่ยเพิ่ม5จาก1เพิ่มอีก5เป็นเท่าไหร่1บวก5เป็น6แล้ว6บวก5เป็น11ใช่แล้ว11บวก5เป็นเท่าไหร่16เก่งมากโอเค จบแล้ววันนี้ อ่านออกเปล่านี่ลบ2 0 2ข้อ2ตอบ2 5 8ข้อ3ตอบลบ2ลบ4ลบ6ข้อ4ตอบ0ลบ5ลบ10ข้อ5ตอบลบ6ลบ10ลบ14ข้อ6ตอบ6 11 16โอเคนะ อย่าลืมว่าถ้าเลขเป็น เครื่องหมายลบเนี่ย เลขยิ่งน้อยจะยิ่งมีค่ามากขึ้น น้องต้องดูว่ามันมีค่าเพิ่มหรือมีค่าลดก่อนแล้วค่อย นับไปทีละตัวโอเคไหมคะ